แล้วเขาก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Getcaster Th นะครับผมจะมาเล่นแบบด่าน hardcore กันนะครับผม
ไม่คิดดีแล้วหรอก
คิดดีดิ เออวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนกัน
เมื่อกี้ตกใจโยนโทรศัพท์ทิ้ง
อยู่เพื่อน ผมอยู่กับเพื่อนสามคนนะครับผม
เอาแล้ว
อ่าตอนนี้อีกสองคนก็ได้โดนผีหลอกก็หนีไปแล้ว
อีกสองคนอะ เมื่อกี้โทรศัพท์จะพัง
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้า ถ้าผมอัดนะ
<laughs> อยู่โทรศัพท์จะหล่น
เอออยู่โยนโทรศัพท์นะครับ ทางฝามันชอบมีกุญแจแต่มันหายไปแล้วอ่ะผีเอาไปซ่อนแน่เลย
ที่ทีเลนอะ
เออ ต้องว่าอย่างนั้นแหละ
เด็กขับรถ
เออแซกมาแล้วแซกแซกแซก
เกตเกตก็ถอยหลังอะออกไง
นี่ปวดที่
ก็เอาหน้าชี้กำแพงเลยเมื่อกี้แซกขั้นไป
เออแซกถ้าเราถอยหลังนี่มันจะมันจะว่าไหมมันจะกินเราไม่ได้ใช่ป่ะ เอ้ยอย่างนี้ทางตันนะจ๊ะตอนนี้แซกมาแล้ว
แหม
มันมันต้องมีเสียงหวอนนะแล้วผีตาม
เออเราก็ได้รู้ไง
เฮ้ยพี่มันตามมาวะ
เออทำไมที่พี่มันตามมาวะ เฮ้ยเยอะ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 
ไฟดับเหรอ
ไฟฉายหมดไฟฉายหมดไอ้ขอไฟฉาย
ผมไม่ตกใจหรอกขอดู
เนี่ยเนี่ยอันนี้ห้องห้องเดียวอ้าวล็อก
เฮ้ยมาแล้วก็อ๋อไม่ใช่
ยาวอันนี้ล็อก
เว้ยชิ้นสีแดงขึ้นมันจะเปิดประตูแล้วก็มาหลอกเรา
เอออันนั้นอันนั้นอันนี้มันก็มีบางครั้ง
เปิดสองด้านคิดคิดยังไงเปิดสองด้าน
เพื่อสองด้านเพื่อพี่มันจะเห็นว่าเราวิ่งไปอีกด้านหนึ่ง
เฮ้ยเกมนี้แม่งโคตรมัน
ไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่ค่อยน่า
ปิดประตู
โอ้